สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ดชาแนล มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน
สวัสดีครับ FC
สิพาเบิงเมนู
เราก็จะมาทานข้าวด้วยกันนะพี่น้อง
นี่ ตำแตง อันนี้ทอดปลาเค็ม แต่ไม่เค็มนะคะ อร่อยมากเลย ปลากรอบ อันนี้กุนเชียงแล้วก็ปลาแห้งที่แอดทำวันนี้นะคะ ปลาเค็มอร่อยมากเลย
ปลาเค็มอร่อยเลยเหรอ
ส้มตำ
เรามีส้มตำปลาเค็มปลากรอบกุนเชียงปลาแห้ง
ตำแตงนะตา
ตำแตงเหรอ โอเคจะมากินข้าว ด้วยกันใน FC
ข้าวเหนียวคนละกระติบ ของใครของมัน มาเด้อ บ่มีผัก ผักหมด นี่ข้าวของแอดนู่นของแอดใน
กินข้าวคนละติ๊บเลยใน FC
ตาปลาเค็มอร่อยมาก มันคือแอมหอมแดงด้วย
มา กินข้าวด้วยกันนะท่านผู้ชม
เหมือนปลาทูเลยตา
มันไม่เค็มบ่
โคตรอร่อยเลย
ล่าสุดปลาเค็มอร่อยนะสิแต่ต้องลองชิม
ไม่เค็ม เอาอย่าทำอย่างนั้นสิ
เอา เฮ้ยอร่อยดีเลย อร่อยดี อร่อยดีเนาะ
เราก็บอกอยู่ว่ามันไม่เค็มก็ยังจะจิ้มแบบนั้นอยู่
ข้าวพี่น้อง ประกอบ
หลงกินเหรอ
ปลาเค็มมีไข่ด้วย ปลาเค็มไข่ เนี่ยปลาเค็มมันต้องแบบนี้นะสิ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อร่อยมาก ปกติเรากินปลาเค็มไม่ค่อยได้เลยเนาะมันเค็มมาก
ตัวใหญ่มากเลยต้องแบ่งครึ่งหนึ่ง
นี่ถ้าปลาเค็มแบบนี้ผมกินได้พี่น้อง
แบ่งครึ่งหนึ่ง
จะกินแบบนี้อร่อยอยู่ มีไข่ด้วย FC อร่อยดีปลาเค็ม ทำไมปลาเค็มเขาขายในตลาดมันเค็มจังเลย
อ๋อมันปลาเค็มตัวเล็ก
แบบนี้เขาน่าจะทำแบบนี้มาขายเนาะ
อ๋อ เธอกล้าซื้อกินเหรอ
น่าแพงเนาะ
อืม ปลาทูเค็มละ20แล้วมัน มีปัญญาจะซื้อกินอยู่จะซื้อปลาเค็มตัวใหญ่ ตัวเล็กน่ะตัวละ20นะ ที่ฉันเคยซื้อให้เธอกินนะปลาเค็มนะ อันนี้นะมันเหมือนปลาทูหอมปลาทูใหญ่
กินไข่น้อง
กินไปเมื่อคอยใส่ตู้เย็นกินมื้ออื่น เช้าอีกแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้ก็กินอันนี้ กบอยู่ไหนกบอ่ะ ฮะ กบอ่ะ
มีรส เหลืออยู่ตัวหนึ่งบ่ ครึ่งตัวบ่
อืม ก็ให้ลุงไปตัวนึง คนละตัวลุงตัวนึงเราตัวนึงขุนเชียงก็ลุงถุงนึงเราถุงนึง อันนี้เราก็แบ่งครึ่งเอา เราเอาไว้
พรุ่งนี้น่ะ อีกครึ่งตัวน่ะ
หาผักเหรอ
แบ่งไปกินหน้างานหน่อย
ทอดไปเหรอ
เพื่อนๆน่าจะชอบอยู่
เรารู้แล้วไง
น่าอร่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกครึ่งตัวแบ่งไปหน้างาน ปลาเค็มแบบนี้น่ากินอยู่ มันน่าจะแพงน่าดูนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ส่งปลาเค็มมาให้
ที่เมตตา ขอบคุณนะคะ
อร่อยมากเลย นี่ครั้งแรกนะได้กินปลาเค็มอร่อยนี่ ปกติมันเค็มมากเลย กินไม่ค่อยได้ อะไรอะเจ๊กี้ หลง กระปูเหรอ
ไม่ใช่
เอ้ากระปูมันมาจากไหนน่ะ
เอ้ามันมาจาก
น่ะ
ที่ล่อแมลง
กระปูเดินมาจากไหนอ่ะ ปูเหรอ อยู่ๆก็มีกระปูเดินเข้าบ้านนะสิ มันจะออกบ้านเลขที่นี้หรือเปล่า260กระปูตัวเบ้อเร่อเดินเข้าบ้าน ปูนา ถ้าฝนตกพ่อว่าอยู่นี่ฝนก็ไม่ตก เดินมาไงตั้งไกล
หามาลงดิ อ้าวดูนี่เหรอ แม่ก็ให้พ่อถามหนูที่ไหนได้หนูอยู่นี่ ถามมันนี่มันเดินมาให้ถามนะ
ปูเดินมาพี่น้อง
พ่อเหรอ ลงอันนี้ลงอ่ะ ลง อยู่ไหนอ่ะ นั่นนี่
ลง อันนี้นะ
โลดตรงนี้
ปลาเค็มอร่อยมากเลย ปิ้งไปเนาะน่าจะอร่อย ปิ้งห่อใบตอง นี่ทอดเอาบ่
ไม่มีเวลาก่อเตาหรอกกลับบ้านก็มืดแล้ว ทอดเราก็ไม่ได้ทำอมน้ำมัน เราทำเป็น มันไม่ได้ว่าทอดชนิดทอดน้ำมันเยิ้ม ของเราทอดยังไม่เหมือนทอดเลย เลยสิ เป็นอะไร หมูกรอบกรอบมาก แบ่งให้อย่างนี้ อิ่มแล้วเหรอ ตาอิ่มแล้วเหรอ
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่ะ